หูพับมาแล้วครับ วันนี้หูพับมาช่วยแม่ขายของครับดวงตาของเขาข้างซ้ายที่บอดนะคะ ข้างขวาก็แบบเห็นเลือนลาง วันนี้หูพับมาช่วยแม่ขายปลาหมึกแพครับ ไปสามสีออกไป อันนี้เป็นปลาหมึกแพนะครับ อันนี้เตรียมส่งลูกค้า หมึกแพแตกต่างกับหมึกกระตอยยังไง หมึกแพแตกต่างตรงที่ว่า มีเนื้อที่หนากว่าหมึกกระตอย แล้วก็มีความหวานในเนื้อ ซึ่งต่างจากหมึกกระตอยนะคะ หมึกกระตอยจะไม่มีความหวานในเนื้อ แต่ขณะที่หมึกแพจะมีความหวานในตัวของเขาอะค่ะ ก็คือไม่ได้มีแค่รสเค็มนิดๆ แต่มีรสหวานปนนิดๆ คือหวานธรรมชาติจากเนื้อของเขาอะนะคะ จะมีความมันมากกว่า เคี้ยวมันกว่าค่ะ เนื้อฟูกว่าด้วย แล้วก็มี กุ้งแห้งไซส์ใหญ่นะคะ ดูได้เลย ตัวใหญ่ค่ะ ไซส์ใหญ่ ทั้งกุ้งแห้ง ทั้งปลาหมึกแพเนี่ย จะเป็นสินค้ามาจากเรือบ้านๆนะคะ เพราะว่า เหมือนว่า พ่อค้าออกเรือไปเป็นเรือเล็กอะค่ะ ออกเรือไป แล้วก็ได้กลับมา ก็ให้แม่บ้านมาทำ มาตากแดด ขาย คือไม่ได้เป็นร้านใหญ่นะคะ เป็นร้านเล็กๆ ซึ่ง คุณภาพเขาโอเคอะนะคะ เพราะเนี่ยค่ะ นะคะ แบบไซส์ใหญ่ แล้วก็รับรองว่าไม่มีสารกันแมงวันแน่นอน เพราะยังมีแมงวันตอม เห็นไหม ไป ช่วยอุดหนุนหูพับหน่อยนะครับ พรุ่งนี้แล้วหูพับต้องไปหาหมอ หูพับก็เลยมาช่วยแม่ขายของครับ พ่อค้าก็จะนอนอย่างเดียวเลย นายอะมาคุยกับ FC มั่งจ้ะ เดี๋ยว พรุ่งนี้หนูไปหาหมอแล้วครับ พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดใจบุญก็เมตตาน้องหูพับได้นะครับ พรุ่งนี้ไม่รู้หมอให้อะไรมาบ้างหรอ <laughs> เฮ้ย ต้องอาบน้ำสักทีไหมหูพับฮะลูก หืม อ้อนเก่ง ชอบไปลูบคอลูบหัว วันนี้น้องหมูพับก็มาช่วยแม่ขายปลาหมึก ปลาหมึกแพกับกุ้งแห้งนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักหาแม่หรือแอดไลน์แม่มาได้ตามที่เบอร์โทรที่แม่ลงไว้ให้ด้านล่างคลิปได้นะครับ ได้กำไรเล็กๆน้อยๆ พอได้สมทบไว้เป็นค่าอยู่ค่ายา ค่าอาหารนู่นนี่นั่นสารพัดค่ะ เป็นคนมีค่าเหลือเกิน <laughs> เมตตาน้องหมูปั๊บด้วยนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับ รู้จักจะอ้อนจะตายเดี๋ยวนี้นั้น รู้จักเรียกเวลาเดินผ่าน มันเขารู้สึกว่าเราเดินผ่านเขาจะส่งเสียงเรียก ไม่ต้องเดินไปหาปลาหมึกนะ เขาให้ขายนะ ไม่ได้ให้กินปลาหมึกนะ